ท่อกว้างเติบได้ท่อประมาณเมตรเลย ท่อประมาณเมตรเลยท่อ ความกว้างมันนะ คอยคอยพูดไป แต่ดินก็คือบ่แข็งมาเลยเนาะ ได้อยู่ดินขุดง่ายอยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาแต่ไทยเลยเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะเมื่อวานนี่ก็พักผ่อนบ่มีเวลาถ่ายคลิป รถก็ เสียวเขาไปเช็คใหม่อยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะเห็นหลายคนมาคอมเมนต์ว่าเป็นหยังคนลาวคือมัก ไปแปลงรถอยู่ไทยเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดอยู่ไทยเอาง่ายๆเด้อทุกคน มันถือกลัว มันถือกลัวแต่ก็คุณภาพมันดีกว่าเอาสำนันก็พอแหละเนาะจุดประสงค์เฮา เมื่อนี้กำลังสิเข้าไปเช็คห้องน้ำบ่าวคำน้อยเนาะทุกคนเนาะไปเช็คห้องน้ำบ่าวคำน้อยว่า เฮาเสร็จหยังก่อน ฮะ เอาเผ็ดจังเลย
กล่องห้าสิบกล่องละแสนเด้
คือเหี่ยวๆอ่ะ
อ
เออซ้ำนี้ได้
ตัวนี้หลังแหละ
เอาไหม
ต้นห้าสิบ เอาตัวไหนดิ
เอาเงินโอนอยู่บ่
เดี๋ยวไม่ ไป สักเขียว
ซื้อหอยนะบ่ไปต้มน้ำ
คิวอาร์โค้ดอยู่บ่
ตลาด ราคามันหอยกัน
จะดิ
สอง
บวกบ่
ขายจังไดหอย
หอยโลละแสนไหน
ฮะ
โลละแสน
โลละแสนผู้
โดย
หอยยังวะนี่
หอยหอม
หอยหอม หอมอยู่บ่
หอม <laughs> ซอยบ่
คือบ่หอมวะ
อาจจะรู้ดิ
เอาลองคิดเบิ่งโลหนึ่ง ให้ปวกกล้องเท่าไหร่นี่
ขวบบ่กล่องเก้าสิบกล่องละแสนไหน ซอยนี้ที่จะกล่องตัวด่างแล้วเมื่อแกงหนุน
มันก็บ่ฮอด อู้เสียเงินมาให้บักน้อยเว้ย โอนเอาได้อยู่บ่
ฮะบ่มีบัญชีจ้ะ
บ่มีโอนอีก
โดย ขอซอยเพื่อไปกองเฮ็ด
นี่ มีค่าด่านแล้วมันคือเก่าแล้ว จะมีบ่
บ่มี
ฮะ
ไปหาไปขอโอนเขาอยู่อยู่บ่อนซื้อซี้นซื้อหยัง
ห่านตัวเราขายสี่โมงแล้วโอนอยู่
เออ นี่นี่ สิโอนอยู่นี่
โอ้ยเคี้ยวเคี้ยวเขาโอนเลย แสนหนึ่ง
โอนใครก็ได้
แสนหนึ่งโอนโอนน้ำหน้ากันไหนตัวเราขายป่าน
พอดีสองแสนกับผู้โอนผู้บวก
ใช่เลย โอนทางไหน บ่มีเงินสดนะทุกคนเนาะมีอยู่แต่ว่าเอาไว้ไปให้บ่คำน้อย ตอนนี้ก็สิเข้าไปหาน้องชายเนาะทุกคนเนาะอาทิตย์หน้าเราจั่งสิเข้าไปเช็คจอรถอีกอืมมันเป็นกับซอฟต์แวร์มันต้องอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็แว่นรถนี่ทำอิฐว่าสิติดฟิล์มอยู่ไทยเนาะติดฟิล์มอยู่ไทยฟิล์ม สาม เอ็ม เอ่อตกอยู่พันห้าบัดอยู่ลาว สามพัน บางทีมันก็เลยทบครึ่งไปยังคือเขาไปเฮ็ดอยู่ไทยมานี่เขาก็โอ้เจ้าเขาไปไทยค่าน้ำมันเจ้าก็คือเก่าว่าซั่นค่าน้ำมันเจ้าจะบ่ไล่บ่ข่อยไล่ค่าน้ำมันอีสังไปเรียบร้อยแล้วเนาะอยู่ไทยก็ยังถูกกว่าอีกอีกอย่างเขาเข้าไปไทยเขาก็ได้ซื้อของหลายอย่างทุกคนเลยอืมได้ซื้อนั่นซื้อนี่หลายอย่างหลายแนวนี่แหละมันก็เลยกำไรได้ไปเที่ยวไทยอีกนี่แหละคนส่วนหลายเป็นหยังคือเขาไปเฮ็ดรถอีสังอยู่ไทยนะนี่แหละคือสาเหตุที่ข่อยเว้าไปก็คือมันถือกลัวตอนนี้สิเข้าเพื่อนบ่คำน้อยเนาะทุกคนเนาะโทรมาอยู่คำน้อยน้องชายก็ได้บ่มีห้องน้ำสิเข้าอืมเนื่องจากว่าห้องน้ำถล่มบ่อนสิอาบน้ำก็บ่มีบ่อนสิขี้ก็บ่มีต้องเข้าป่าคันฝนตกก็เข้าไปป่าบ่ได้อืมเนื่องจากว่าฝนตกเด้ขี่ไปขี่มาได้งูมาตอดหำเฮ็ดจั่งใดตอนนี้ก็มาซื้อเครื่องเนาะได้เฮ็ดปวกกับหอยหอมทุกคนหอยหอมเราจะไปออมอบกินแซ่บคัก
แล้วเด้อเคยกิน
ยัง
มีบ่หาพันซื้อหมักนาว
ซื้อหมกพริกผักติ้วอีจังนั่นเด้
ปักซิว
พริกมาเพิกอีสังเด้อสิไปแกงเห็ดปวกทุกคนเห็ดปวกก็แพงขนาดเนาะเด้เขาย้ายมาขายอยู่นี่บ่ได้เครื่องเห็นเนาะคือตะกี้ขายอยู่แคมทางบ่ไหวตี้ขายแคมทางรถสิบแปดล้อรถสิบแปดล้อมาอ่าแต่ไทยมาหวดเอาเสียหลักตาย สองสาม คนเขาก็เลยย้ายตลาดเขามาขายอยู่นี่เออถ้าพาจะเห็นนั่นนะห้องน้ำก็ให้บ่าวคำน้อยทุบเนาะทุกคนเนาะบ่มีบ่อนเข้าห้องน้ำบัดนี้เด้มันถล่มก็เลยทุบทุบนั่งถ่ายก็บ่มีบ่อนอัดตัวบ่ได้ถ่ายดอกเพิ่นก็เลยย้ายย้ายบ่อนอาบน้ำมันอยู่นี่แทนอืมอาบน้ำแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะเพื่อนก็จักสิอยู่ตอนใดก็บ่รู้แล้วสิขุดใหม่บัดนี้ใช้เพิ่นขุดใหม่บัดนี้ขุดแล้วก็สิซื้อท่อมาวางใส่เนาะนานพักนี่ก็ได้ขวกออกเบิดเลยนี่ท่อมันกว้างใช่ปะ
มันก็หัว
แมตรหนึ่งบ่
หน่อย
โอเค เดี๋ยวมืออื่นมือแรงครับไปเอามา กว้างเติบได้ถอกะ
ตาเอาคอมาเลยตา
กลัวแล้วนะ
ตาจับคอเขียวโอ้ยอยู่หันใส่ได้โดนหนักนี่
เขาว่ากลัวแมตรหนึ่งท่อปากท่อมันก็ประมาณแมตรหนึ่งเลย ต้องขุดยับไปอีกหลายเติบเพื่อเอาท่อลงได้ ปากท่อกว้างเท่าไหร่ปะ เดี๋ยวสิเบิ่งข้อมูลปากท่อก่อน กำลังเตรียมโครงการนะทุกคนเนาะ ขุดห้องน้ำ เขาเสียดซ้ำแบบ พอดีอาบพอดีขี่ก็พอเลยเนาะ ขุดซ้ำวางท่อนี่ประมาณ สามท่อเนาะความลึก ท่อหนึ่งก็สิประมาณ จักเซนวะ หอนเมตรหนึ่งความลึกมัน ถึงเคยก็วางท่อเขาเนี่ยมันแต่ขุดเอาท่อลงซื่อๆแล้วก็แล้ว
พ่อจะแม่นวะ หึ เพื่อไว้
ท่อกว้างเติบได้ท่อประมาณเมตรเลย
หอมจะได้
ท่อประมาณเมตรเลยท่อ ความกว้างมันนะ
เลือกบ่ซ้ำ นิดนึง นี่เผื่อไว้ให้กระทมขึ้นไปเลย
ขุดเพื่อแล้วมันบ่พอแล้วมันสิยาก
เอาไว้ท่อนะพอดีพอ ไปเรียนเขาก็ได้ <coughs> กระทมอ่ะ
ดินขึ้นแล้วถูกไหม
ห้องน้ำก็จะแซ่บ
ก็อัดหัวมันเลยก็ก่อยับมาอีกพี่แท้ เฮ็ดถึงหัวมันเลยนะของน้ำเห็นเขาเฮ็ด เขาวางแต่ท่อแล้วก็ อ่าเทแบบฟ้าอัดมัน เขาอัดฉะนั้นแล้วก็ บอลทาย แล้วก็ก่อยับออกมาอีก
หักขาว
โอ้คือหักผาไว้ทุกคน
ขวานบ่มี
ส่วนเพื่อนมีอยู่บ่ได้เอามาซ้ำ สมมุติว่าแล้วบ่มีส่วน
บัดนี้เลิกจักแมตมัน
ท่อมันสามท่อ สามท่อก็สิประมาณหนึ่ง
อันหนึ่ง คำพูดได้
พี่แหละ พี่ไหนก็เพียงพี่แหละขี้แห่พี่แหละ คอยขุดไปนะไม่ต้องเอาแต่เอามือนี่ดอก
เออมีแต่เป็นผู้มาไว้คอยเก็บแต่กัน
คอยขุดไปแต่ละมื้อขุดแล้วจังซื้อท่อมาวางใส่ ขุดไปเนี่ยเราก็ก่อ ยับออกมาอีกว่านี่
ผมนี่ว่าโอ้
มีแต่ให้บำน้อยค่อยๆขุดไปนะทุกคนเนาะเฮ็ดตามมีตามเกิดแหละ แต่ละเดือนก็สิซื้อ ปูน ซื้อหินซื้อแร่ ซื้อท่อมาไว้เทื่อละหน่อย
แม่นี่แหละพี่
บ่มีส่วนไปยืมส่วนเขาได้บ่
กลมๆมันคล้ายๆเห็ดกลมๆแต่มันอยู่
อันนี้ก็เฮ็ดปวก
เพื่อนเฮาบ่มีเนาะสวนเนาะ
ยังจุ้มๆ
เพื่อนมีอยู่ติส่วนบ่ได้เอามา
และสิให้อันนั้นหาหมู่คอยเอามา
เห็ดปวกมันกินบ่เบื่อจักเทื่อ อันนี้คือหอยอันไหนเด้อทุกคนหอยหอม
ขนมจีน
คือหอยอันนี้นี่ มันได้กินไปยามเนาะอันนี้มันอยู่ภูเลยทุกคนอยู่แถวหิน หอยหอมกับหอย ยังว่าคือกันวะหอยขมบ่ตัวนะ
อืมหอยหอยหอม
ปากแดงๆนะ
หอมตัวนี้หอยคม หอยเดือ แบบหนึ่งค่ะ
แกงเห็ดปวก ห้องน้ำมันก็กำลังอยู่ในขั้นตอนขุดเนาะ เดี๋ยวขุดแล้วก็ ซื้อทองมาใส่ไปนะ ได้กินข้าวกันทุกคนข้าวเช้าเดี๋ยวนี้ ข้าวเช้า
อีเอาเลยเด้อเขา
เห็ดปวก
เออออกสูงอยู่เนาะ
ฮ้อนแท้วะ โอ้แบตกล่องก็สิเบิดแล้ว บาน้ำมันอยากขุดยากแน่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นขี้ตม ต้องหาบ้ามหน่อยคอยคอยพูดไป แต่ดินก็คือบ่แข็งมาแล้วเนาะ ได้อยู่ดินขุดง่ายอยู่
ปัญหาบันนะ
แต่ว่า น้ำออกบ่อเลยอยู่
อีกสายเลย
เดี๋ยว โอ้ยแรงบ่หน่อยก็น่าจะขุดแล้วดอกคันเอาเงินให้เพิ่นนี่ ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเราสิกลับกันนะทุกคนเนาะประมาณมื้ออื่นสิซื้อท่อมา ซื้อท่อมาใส่ ซื้อท่อมาวางประมาณสามท่อก็น่าจะได้อะเออค่อยๆก่อไป ค่อยๆเฮ็ดไป สำสร้างเงินเดือนออก เอาไว้คาดานตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราสิกลับก่อนเด้อทุกคน เอาหน่อยนี่ เสือเสือ สำหรับใครอยากได้เสือติดต่อมาเด้อทุกคนตอนนี้มันก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าเราฝากไปอเมริกาแน่แล้วก็ขาย อยู่ลาวแน่ เทน้ำเทท่าเลยวะ
ไปในที่เขา
ถ้าจะเบิ้งเนี่ย
เสือทรงบ็อกซี่
เบิ้งเนี่ย รอไว้
ทางหลังสกรีนในคอว่าโน
อ่ะถือเมื่อ
นอแท
Burn and
เดี๋ยวมา
เอื้อย โมนี่ก็เอาไปแล้วสี่โต thank you หลายๆเด้อนี่เห็นบ่นี่
หกโมง ห้า หกโมงเสยบ่สำนีนี่นะ อืม
เห็นบ่
หกโมงแล้ว ไปที่เฮ้ยเฮากะ
ไป
ฮะหกโมง
มาเห็นว่าจะให้มัน
แต่น้อยมันว่างอะครับมันขุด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 ไป
เฮาก็มาจอบมันเอา
มีแต่มาบรรณาซื้อทองมาเลย
เรียนอะไรได้
ขุดไปเลยสิซื้อท่อมาสามวงก็พอแล้วนี่
สิบแปดมันจะโมงจ้ะ คอยตื่นเก้าโมง
ก็หกโมง
เอาบุญจ้ะ
เพราะว่าห้องบ่มีห้องน้ำใช้เนาะ เขาแต่ป่า
หกโมง
เอื้อนี่ดิเอาบ่พักแถวนี่
เอาคุยสิคูดเอาได้ไหมเออคูดเฮ้ยใส่อันนั้นให้ใส่รถล้างรถเมื่อน่ะ
หกโมงสองนาที
ย่อไปเลยแล้วมันจะขาดเอาไปตั้งมันจะง่าย
นะเอาตัวขุเนี่ยก็ได้นะ
ใหญ่โพดแล้วก็
ตั้งเนี้ย
ย่อได้มันนักเลยเลย ไอ้แอนมาขอลายเสือเอาให้เพิ่นบัดขู่เลย เอาเมื่อก็ยังตายอยู่ให้บัดขู่โอ้ย คอยเอายอดไปเสียบตรงนี้
ผักแพรวนะทุกคนเนาะมีครบสุดอยู่นี่นี่ปลูกหยังก็เป็นเบิดแพรวพระ พระอีตู ใส่ซั่วไก่นี่ครับ ไปห้องน้ำเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดแต่สำเร็จแล้วไป ขอเฮ็ดไปพะเบะเฮามา นี่เห็นบ่เสือนี่เห็นบ่ทุกคนนี่
อยากจอย
เบิ่งอยู่นี่คือว่าบ่งามเลยแต่ว่าตัวจริงมันนี่งามเด้อทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หอมมันแน่
กินมดเสือตัวนี้
เอ้ยหอมกันอีกแล้วเด้อ
คือจัง เออเอาไปเลย
ไป let's go กลับบ้านกันทุกคน
บ้าบงข่อยแม่
ไงอึ่งนี่มักว่าไออึ่ง
แม่
อันนี้มันเป็นหมักไหม้ปลาด้วยอึ่ง
ห้อยปอบบ่มี
มันจะมีรสชาติสมๆสมๆหวานๆหน่อยหนึ่ง
จ้ายับจ้าเจ้าหัน
เอา เปิดระเบิดแนวค่อยเอานี่ไป
สว่า
ยับ
ไป เละเฮา ทางกับเปื้อนอยู่เนาะ
มันได้ไป
เกือบเหงาเปื่อนหมด
เออแม่มันได้
แต่มื้ออื่นจังสิซื้ออันนั้นมาใส่
มันได้กบกบ
เอาวันหน้าคือบ่ใส่เกือบ
กบ
มื้อจังซื้อทอมาใส่ ฝนมันก็ตกอยู่
ทำคอยแม่
ถ่ายอยู่ ย่างไว้แน่ เห็นว่าทรงผมใหม่ก็ได้ เห็นว่าเกิบใหม่ก็ พอดีไว้เกิบมันนะพอดีไว้ละ
เปื่อนได้น่ะ
พอดีเกิบมันโอ้ทางมาเป็นทุกคน
นี่นะด้าเบิ้ง
มาจะอุ้มมา
นี่นี่นะเหยียบตัวนี้มันได้เหยียบตัวนี้
อุ้มลูกนะ
โอ้ยโอ้ยหายจับอีกโอ้ย
เหยียบตัวนี้เออ
ไป อ่ามาทางพี่ทางพี่
นี่
เบะทางพี่เบะ ทางกับเพื่อน คอยเห็ดไปนะทุกคนนะ คันบ่เห็ดกับ อีต้นบอนสิ ขี่สิเหี่ยวสิอาบน้ำก็บ่มี ไปเจอกันอยู่กันนะทุกคนบ๊ายบาย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวมื้ออื่น เราจะไปซื้อทอแล้วก็สิไปติดฟิล์มเดี๋ยวสิไปเช็คราคาให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่าฟิล์มอยู่ลาวกับ อยู่ไทยเนี่ยมันแตกต่างกันปานใด เพราะว่าบ่ทันติดฟิล์มนะตอนนี้ก็ได้ ไปบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อบ๊ายบาย